หนึ่งสองสามรอบเป็นใช่ป่ะ You know I can't smile
ทำไมเพลงมันไม่เข้ากับเราเลยวะ
Can't smile
มันมันไม่เข้ากับจังหวะผมเลยอะไม่เข้าเลย
จบจบแล้วเองเออแล้วก็วิ่งข้างหลัง
ศึกชนช้างเนี่ย
เฮ้ย
มันก็โชว์ดึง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 เออ
ไปจะห้าโมงแล้ว เขาแต่งเหรอ เอ้าไม่แต่งแฟนซีเข้ามาหรือยังไงคะ
เขายังไม่ให้แต่ง เขาตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อน
พอดีเราคิวเยอะ เราต้องเล่นกันเป็นบ่ายนาที
ใช่เราต้องเล่นเป็นนาทีเลย
อ้าวตกลงไม่
พอพอแสดงแสดงเสร็จปุ๊บผมก็ต้องวิ่งมาแต่งตัว
แต่งตัวนี้เดินไม่ได้เลยนะ ห้ามเดินขาดนะ
แต่ไอพลอยมันไปแล้วนะ
You know I can't smile without you.